จะเกิดขึ้นค่ะ พนักงานลูกจ้างร้านสะดวกซื้อเนี่ยเข้าร้านไปเปิดร้านตามปกติก็เตรียมลิ้นชักที่เก็บเงินไอในจังหวะที่ทำงานอยู่อยู่ๆวูบล้มตึงหงายหลังแล้วก็เสียชีวิตค่ะ คุณกิตติเป็นพนักงานของร้านค่ะ
โอ้โฮ แล้วเราจะปล่อยให้กลุ่มคนกลุ่มนี้เขามีอิทธิพลในพื้นที่ขนาดนี้เลยเหรอ?
ตอนนี้ออกอมรินทร์แล้วตอนนี้ออกข่าวอมรินทร์แล้วค่ะเดี๋ยวรอดูว่าตำรวจในพื้นที่จะว่ายังไงต่อให้มีความคืบหน้าทางคดีให้กับทางผู้เสียหายไหมที่จังหวัดสมุทรปราการอันนี้เป็นหนี้แต่ว่าไม่ได้จะไม่ใช้นะแต่มันติดขัดนิดนึงขอเลื่อนไปก่อน
อ๋อ ครับ อืม อือๆ
แต่เหมือนทางฝั่งเจ้าหนี้ไม่พอใจยังไม่แน่ชัดยังไม่ฟันธงนะคะว่าเป็นเจ้าหนี้ไหมอยู่ๆมีชายฉกรรจ์เนี่ยมากระทืบลูกหนี้ค่ะแล้วชายฉกรรจ์น่ะเหมือนถ่ายรูปหน้าผู้บาดเจ็บส่งกลับไปให้ผู้หญิงคนนึงเหมือนเป็นการรายงานข่าวอะรายงานงานอะว่าเฮ้ยคนนี้นะเรามาจัดการให้แล้วคนที่เป็นลูกหนี้คุณเนี่ย ผู้บาดเจ็บเนี่ย
โอ้โฮ
นั่งซุดถอนเรื่องการทำงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะช่างซ่อมรถต้องมุดเข้าไปทำงานข้างใต้ก็จะมีตัวแม่แรงในการช่วยยกรถขึ้นไปแต่เขาขันแม่แรงแค่ล้อทางฝั่งเดียวเท่านั้นเพื่อใส่อะไร
อืม อืม
แล้วจังหวะนั้นแหละค่ะแรงของรถมันเลยหนักเอียงไปข้างหนึ่งทับช่างซ่อมรถอยู่ใต้ข้างนั้นอยู่ข้างใต้รถคาอยู่อย่างนั้นเลยเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบเข้ามาช่วยเหลือแล้วพอช่วยเอาออกมาได้เป็นสิบชนเสียหายก็เป็นสิบเช่นเดียวกันค่ะรถบรรทุกพ่วงคันหนึ่งอ่ะน้ำหนักมันเยอะใช่ไหมคะพอขับมาแล้วลักษณะเหมือนเบรกแตกหยุดไม่อยู่ไปชนกับรถที่จอดชะลออยู่บนทางด่วนกาญจนาทำให้รถเสียหายชนอัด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 กันเป็นสิบคันเลยค่ะ ที่ลำปางอันนี้เกิดขึ้นภายในร้านค่ะคุณตาเนี่ยเป็นพ่อค้าขายของเหมือนขายของชำขายอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อืม ครับ
เด็กวัยรุ่นเข้ามาซื้อของทีนี้อาศัยจังหวะคุณตาแบบแก่แล้วงกเงินเงินตากำลังจะหยิบแบงค์มานับเพื่อทอนเงินแต่เด็กวัยรุ่นไปเอาธนบัตรใบที่คุณตาวางอยู่แต่ไม่ได้จะทอนนะในจังหวะนับนี่แหละเอาเกินไปห้าร้อยบาทแล้วหนีไปเลย
อีกคนนึงที่อยู่บนฝั่งนะ ไปคว้าเนี่ยสายยางเนี่ย
ดีที่สายยางอ่ะมันเป็นม้วนยาวสี่สิบเมตร
เออ เพราะอย่างปกติสายยางตามบ้านเนี่ยนะ ยี่สิบ เมตรประมาณนี้
เออ
แล้วไอ้ระยะทางเนี่ยน้องเขา ยี่สิบ เมตรไง แต่สายยางเนี่ยอย่างที่กวางบอกเลย
ค่ะ
สี่สิบ เมตร ค่อยๆลากมาปั๊บ แล้วก็เอาส่งให้กับคนที่โดดลงไปช่วย แล้วก็เอามัดเอวน้อง แล้วก็ลากกันขึ้นมา
กลายเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตเด็กกลุ่มนี้เลย
<laughs> โอ้โห
จากใต้ขึ้นเหนือไปดูที่ลำปางลำปางยังมีฝนตกหนักนะคะแล้วน้ำเหนือทะลักนอกจากถล่มทับรางรถไฟแล้วพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนถูกน้ำท่วมรถที่ขับขับอยู่บนถนนอยู่ๆถูกน้ำซัดค่ะ
อืม
มีคนติดอยู่ในรถสุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่ะต้องเอาเชือกเนี่ยเกาะเกาะเข้าไปฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่ข้างในคุณผู้ชมดูลักษณะได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเหมือนถูกตัดขาดเลย
อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ทางการรถไฟเนี่ยก็บอกว่าช่วงรถไฟที่จะขึ้นสายเหนือหรือจะล่องกลับลงมาเนี่ยอาจจะต้อง พักรถหยุดการเดินรถแล้วผู้โดยสารก็ต้องลงแล้วก็ใช้รถบัสแทน
อืม
โอ้โหกระแสน้ำแรงจริงๆคุณผู้ชมขณะเดียวกันที่ลำปางนี่คือเขาบอกว่าเป็นรอบที่สองรอบที่สามแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าขยับขึ้นเหนือไปอีกนิดนึงในพื้นที่เชียงรายที่ก่อนหน้านี้โดนน้ำ ทะลักมาหนักๆเนี่ยนะครับ แล้วมีความช่วยเหลือเข้าไปเต็มไปหมดเลย หนึ่งในความช่วยเหลือนั้นก็คือเรื่องของเสื้อผ้าเพราะว่าบางคนหนีน้ำออกมามีแค่เสื้อผ้าตัวเดียวที่ใส่เอาไว้ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยแชร์คลิปคลิปนี้คุณผู้ชมลองไปดูแล้วมันก็สะเทือนใจคนที่มีมีความตั้งใจจะใช้ไม่ได้จริงๆบางอันเนี่ยโหมันมันเป็นโคลนติดหรือเก่าเกินยุ่ยหมดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องเอามาทิ้งเพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้าใจในอีกแง่มุมหนึ่งด้วย
อืม อืม เก่าเกิน อะไรเงี้ย
ไม่ต้องดราม่าอ่ะนี่เป็นข้อความ อีกมุมหนึ่งที่อมรินทร์ทีวีตรวจสอบมานะฮะคุณผู้ชม พักแป๊บเดียวแล้วช่วงหน้าจะพาไปดูเหตุการณ์นี้ที่บอกว่ากำแพงเพชรมันเดือดขนาดนี้เลยเหรอแค่เด็กวัยรุ่นรวมตัวกันเสียงดังด้านหน้าหมู่บ้านควักปืนออกมาแล้วไล่ยิงเลยเดี๋ยวมาตามเต็มๆช่วงหน้าครับ
งานมหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ พบกับสัมมนาจากวิทยากรระดับโลก เทศกาลอาหารจากเชฟชื่อดังช็อปสินค้ารักโลก ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง หก ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เข้าร่วมงานฟรี
มูลนิธิดรเทียมโชควัฒนาและบริษัทในเครือสหพัฒน์บูรณะพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์ ส่งมอบให้เป็นสมบัติแห่งการเรียนรู้ที่มีชีวิตให้กับสุรินทร์และแผ่นดินประเทศไทย โดยมีคุณบุญเกียรติโชควัฒนาประธานกรรมการบริษัท เอส แอนด์ เจ International Enterprise จำกัดมหาชนเป็นประธานในพิธีเปิดเพื่อเป็นการเรียนรู้ที่มีชีวิตแก่นักเรียนนักศึกษารวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ในพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์เริ่มต้นขึ้นด้วยการแสดงช้างและศิลปวัฒนธรรมที่สื่อถึงวิถีชีวิตของคนกับช้าง และโชว์พิเศษจากพลายทองคำและพลายทองแท่งช้างแฝดเพศผู้คู่แรกของโลก และยังได้รับเกียรติจากพลตรีวันชนะสวัสดีผู้รับบทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บัวขาวบัญชาเมฆนักมวยลูกสุรินทร์ขวัญใจชาวไทย และพัสยาจิรมณีกุลร่วมเป็นแขกรับเชิญพิเศษในงานอีกด้วย โดยตลอด ยี่สิบ กว่าปีเครือสหพัฒน์มีโครงการช่วยช้างอย่างต่อเนื่องมากกว่า สิบ โครงการ
รวมญาติตั้ง ยี่สิบ คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควินัว ข้าว ถั่วเหลือง พร้อม เอช เอ็ม บี Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
สำหรับชมการเรียนรู้ของลูกสำคัญ โภชนาการก็สำคัญ ชมเลือก เอนฟา ที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ชมมั่นใจว่าเลือกสิ่งที่ดี ใหม่ Enfagrow A plus C Bio เลือก Enfa สูตรที่ใช่
ชีพจรลงพุงพากินอินฮ่องกง ตามหาคู่ซี้เพื่อนสนิทนักกิน
ถ่ายคลิปรีวิวอาหารที่ดูแล้วว้าว เห็นแล้วจึ้ง ความยาวไม่เกิน หนึ่ง นาที ส่งมาร่วมสนุกลุ้นเป็นผู้โชคดีไปตะลุยกินทริปฮ่องกงกับเรา ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบหก กันยายนนี้ ทาง inbox แฟนเพจชีพจรลงพุง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจชีพจรลงพุงนะครับ
อมรินทร์ทีวี
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดี หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
ไม่ได้มาตรฐานก็สู้แรงดันน้ำไม่ได้
แต่ถ้าเป็นท่อน้ำไทย
รับแรงดันน้ำได้สูง ไหลลื่นทนทาน ได้มาตรฐานมอกมีท่อหลายขนาดข้อต่อครบ
ใช้ท่อน้ำไทยชัวร์
ท่อน้ำไทยครบทุกความต้องการ
สูดแล้วซิป เปิดจิบสัมผัสใหม่จากชาเขียวโออิชิ หอมกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดผสานความสดชื่นจากชาเขียวแท้ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์มีคาเทชินและไฟเบอร์ โออิชิกรีนที กลิ่นข้าวโพดฮอกไกโด
สนับสนุนโดยประตูหน้าต่าง Windows Asia ตอบโจทย์บ้านทุกสไตล์ตามแบบคุณ
สวัสดีครับ บางทีการจับกลุ่มรวมตัวเสียงดังของวัยรุ่นตอนกลางคืนเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความรุนแรงแบบนี้
ครับ
แล้วตามมาด้วยลูกกระสุนปืน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าขนส่งจังหวัดกำแพงเพชรนะครับคุณผู้ชม คือกลุ่มวัยรุ่นนั่งรวมตัวกันอยู่หน้าร้านที่เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นร้านกัญชา ร้านข้างๆเขาบอกเขากำลังจะนอนอ่ะ
กับอาวุธอยู่กับของมีคมก็จะอันตรายกับทั้งตัวเองกับทั้งคนอื่นด้วยนะคะแล้วก็เบื้องต้นก็เอาส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาก่อนแล้วก็ต้องคุยกับทางเจ้าอาวาสวัดต้นสังกัดแต่ว่าคือถ้ามีอาการป่วยแล้วอยู่ในอาการที่ไม่สามารถที่จะดูแลหรือควบคุมตัวเองได้อะ อย่างนี้ต้องทำยังไงต่อ ยังสามารถคงความเป็นพระได้อยู่ไหม
นี่ตีหนึ่งกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วถือดาบด้วย
แล้วถ้าเป็นตีสามตีสี่ช่วงแบบออกมาบิณฑบาตแบบเนี้ยโอ้โหยุ่งเลยนะ
โยมก็งงไปสิบาทอะไรไม่มีบาทเลยมีแต่ดาบคุณผู้ชมครับวันนี้เอาใจใส่เนื้อกันหน่อยก๋วยเตี๋ยวเนื้อมารออยู่แล้ว ร้อน
จัดเลย
จัดเลยครับข่าวเราเรื่องนอกเรื่องข่าวกับคุณแยมมาศปิยาครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวเล่าเรื่องนอกเรื่องข่าวอยู่กับแยมมาศปรียาเหมือนเช่นเคยค่ะ เจอแยมแบบนี้ก็ต้องมีเมนูอร่อยอร่อยพร้อมเคล็ดลับมาฝากใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม ตอนนี้แยมได้เคล็ดลับในการปิ้งกล้วยมาด้วยค่ะ ปิ้งกล้วยด้วยเตาถ่านค่ะ ร้านขายกล้วยปิ้งและมันปิ้งมันบดข้าวเหนียวปิ้ง สำหรับข่าวนี้พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสตูลเลยแล้วกันนะคะ ที่นี่มีอีกหนึ่งเมนูที่เขาบอกว่าสืบทอดความอร่อยมาแบบระดับตำนานค่ะ ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อรับรองเลยว่าฟินค่ะ คุณนูไรลาถึงจุดเด่นของเตี๋ยวบ้านโต๊ะ คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ คัดเนื้อสดใหม่วันต่อวัน เลือกเนื้อท้องมาตุ๋นกว่า สอง ชั่วโมง ให้ได้รสหวานของเนื้อออกมาและไม่ใส่ผงชูรสค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสของร้านนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะคะ ปิดท้ายด้วยของหวานอย่างขนมถ้วยทับทิมกรอบข้าวเหนียวดำค่ะ เดี๋ยวเราปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งความอร่อยแล้วกันค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่จังหวัดพังงานะคะ มีเมนูระดับมิชลินมาด้วยค่ะ โรงแรมโฮเทลการเขาหลัก ตำบลคึกคัก อำเภอตะกัวป่า จังหวัดตะกัวป่านั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของข่าวเล่าเรื่องนอกเรื่องข่าวแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะมีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีก หรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เห็นแล้วหิวเลยเราก็สายเนื้อซะด้วยสิ
ใช่ค่ะ
โอ้
จ้องเลยอ่ะตอนขึ้นภาพเมื่อกี้
เอออารีรัตน์นี่ว้าวุ่นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
พามาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมครับเขาบอกว่า วัดเอาไว้เผยแพร่ศาสนาพุทธแต่เมื่อมีกลุ่มบุคคลเข้าไปเผยแพร่ศาสนาอื่นในวัดมันเหมาะสมไหมเป็นคลิปที่อาจารย์จตุรงค์จงอาสาเอามาแชร์นะฮะแล้วก็เกิดคำถามตัวโตๆเลยเหมาะสมหรือเปล่าโอ้แหมแล้วก็ จะน่าสงสารดีไหมเนี่ยดูสภาพหน้ายับเยินขนาดนี้แล้วกับสิ่งที่มันตั้งใจจะเข้าไปทำคุณยายเนี่ยนะ
พยายามจะฟังนะคำให้การนะแต่ว่าฟังยากเหลือเกินส่วนอันนี้เนี่ยภาพชัดๆเลยจริงๆถ้าจะเอาผิดเนี่ยก็น่าจะได้นะถ้าหากว่าเกิดความเสียหายเพราะถ้าเกิดความเสียหายจริงๆเป็นความเสียหายใหญ่ที่เกิดขึ้นกับรางและขบวนรถไฟเลยค่ะเด็กเล่นพิเรนเอาก้อนหินไปวางเรียงเรียงเรียงกันบนรางรถไฟแล้วก็ไปแอบรอดูจังหวะรถไฟมาว่าจะเกิดอุบัติเหตุไหม
โอ้
ภาพกล้องวงจรปิดเห็นเลยค่ะว่าเด็กนักเรียน